สวัสดีเธอจ้า เรามาสำราญกันเถิดนะ เชิญมาสิจ้ะร้องเพลงกับฉัน สนุกสนานสำราญสำเริญสุขสันต์ รับขวัญปีใหม่ ร้องร้องรำรำทำทำเพลงบรรเลงบรรเลงเพลงเพลินใจยักย้ายยุกยิกกระดิกไปให้มันร่าเริงบันเทิงใจร้องร้องรำรำทำทำเพลงบรรเลงบรรเลงเพลงเพลินใจยักย้ายยุกยิกกระดิกไปหัวใจบรรเลง สวัสดีเธอจ้า เรามาเต้นรำกันเถิดนะ เชิญมาสิจ้ะเต้นรำกับฉัน สนุกสนานสำราญจำเริญสุขสันต์ เป็นของขวัญปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับสู่รายการธรรมดาที่ไม่ธรรมดากับ Patravadi เก้าสิบสอง และในปีนี้รายการของเราจะเผ็ดมันแต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพและสาระและในช่วงนี้จะเป็นช่วงของความสนุกสนานนำเสนอโดยฟูจิและวันนี้ดิฉันจะนำท่านผู้ชมไปพบกับอัจฉริยะคนหนึ่งของวงการป๊อปของประเทศไทยและผู้นั้นก็คือ
อุ้ยเทวดา
โยโยโย
ไม่ใช่พยัคฆ์ร้ายศูนย์ศูนย์เจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
โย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 
โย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 
ชิโร่